อ่าเด็กๆมาเที่ยวกันที่ไหนคะวันนี้ ขวัญข้าวจะไปไหน อ่าอิงฟ้าไป หาพี่ๆเขาเลย ตัวเล็กนี่
นาจาอยู่ที่ภูเขา
อ๋ออยู่ภูเขาสูงจังเลย
อ่ะอุ้ย
วันนี้เด็กๆเยอะมากเลย
ภูเขา
เอาไป
นักเล่นนะเนี่ย นักเล่น
โอ้โหระวังระวังระวังเด็กๆ โอ้โหระวังล้มนะครับ
จับ เอ๊บจับเอ๊บ เอ๊บ จับเอ๊บ มาเล่นนะดีป้า
ขวัญข้าววิ่งไปไหนเนาะ ขวัญข้าวจะวิ่งไปไหน ไป ไปเร็ว ไปอย่าไปทางนั้นมาทางนี้เร็ว อ่ายิงฟ้าโอ้โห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 เลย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  นี่ตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
พี่อุ้มหนูไม่เป็น
ขวัญข้าวจะวิ่งเยอะพอแล้ว
ไปภูเขา
อย่าวิ่งเยอะนะครับผม
ไม่ฟังอะไร ดูนู่นนี่ไม่ฟังอะไร
ฟ้าก็วิ่งตามขวัญข้าวไง เด็กๆได้ไม่ได้
เดี๋ยวอะไรอยู่ที่ภูเขา
โอ้โหนาราอยู่ภูเขาสูงมากเลย
มันก็อยู่ภูเขา
นี่ดิ
เดี๋ยว ตายแล้ว
เออ โอ้เลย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  มาแล้วสาวน้อยน้องขวัญข้าววิ่งไปไหนเนาะ ขวัญข้าวไปแล้วเขาเข้าร่มไปเข้าร่มแดดร้อนมากเลยไป ดาราไปภูเขาฝั่งโน้น อย่าไปนะ ไม่เอาข้าวไม่เอาครับ เดี๋ยวก็ตกหรอกนะ ไม่เอาไม่เอา ไม่ขึ้นหรอกเดี๋ยวมันจะตก ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะครับเด็กๆนารามันจะตกไม่เอาไม่ขึ้น ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หาข้ามได้
ไม่ได้ลูกเอ้ยเนี่ย อย่าวิ่งเยอะลูกเด็กๆ
ดาราอยู่ที่ภูเขา เย้
เอาวิ่งขึ้นไปเลยภูเขาวิ่งขึ้นไป
เอาเลย
วิ่งขึ้นภูเขาไปเลย
เจ็บไหม เจ็บอยู่ แต่ ลงชอมหน่อย
มาแล้วหนูน้อยขวัญข้าว <laughs> ระวังล้มนะครับ